5. ประโยชน์ของน้ำนางเอก น้ำส้ม ประโยชน์ที่คุณอาจไม่รู้ แต่วันนี้เราอยากจะบอก วิดีโอคลิปนี้ดูให้จบนะครับ ประโยชน์เพียบ ประโยชน์ของน้ำส้มคั้นมีดังต่อไปนี้ครับ 1. ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายคุณให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณต้องการดื่มน้ำส้มประมาณ 200 ซีซี คุณจะได้รับวิตามินซีสูงมากครับในการช่วยบำรุงและดูแลสุขภาพ วิตามินซีจากน้ำส้มนั้นมีกรดชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก และมีคอลลาเจนที่สูงมาก สามารถช่วยบำรุงผิวพรรณและซ่อมแซมร่างกาย รวมไปถึงสามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ให้เราต่อต้านโรคร้ายและแก้ปัญหาสุขภาพได้อีกด้วย ประโยชน์อย่างที่2ครับ น้ำส้มนั้นสามารถช่วยกระตุ้นให้เซลล์ของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น หลายๆคนอาจจะไม่ทราบหรอกครับว่า น้ำส้มนั้นเมื่อคุณดื่มเป็นประจำ สามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในเซลล์ทำให้เซลล์ของเรานั้นแข็งแรง และการลำเลียงเลือดเข้าไปหาเซลล์จะทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ยังมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพบริเวณช่วงหน้าอก บริเวณช่วงผิวพรรณ ช่วงลำไส้ใหญ่ และบริเวณปาก รวมไปถึงปอด ก็สามารถช่วยบำรุงได้ทั้งนั้นเลยครับ ประโยชน์อย่างที่3ครับ นั่นก็คือ น้ำส้มนั้นสามารถบำรุงไตได้ หลายคนอาจจะชื่นชอบการดื่มน้ำส้มเพราะรสชาติ แต่ถ้าหากคุณต้องการดื่มเพื่อดูแลไตของคุณแล้วก็ รับรองได้เลยครับว่าเหมาะกับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาสุขภาพอย่างแน่นอน เพราะในน้ำส้มจะมีวิตามินและธาตุที่สูง และก็สามารถช่วยดูแลระบบการทำงานภายในร่างกายของเราได้ด้วย ซึ่งประโยชน์แบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ 4. น้ำส้มนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก สามารถช่วยกระตุ้นการมองเห็นได้ ถ้าหากคุณมีปัญหาทางด้านสายตา ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นไม่ชัด มองไม่เห็นตอนกลางคืน หรือทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือเป็นประจำ ก็ขอแนะนำให้ดื่มน้ำส้มวันละ1แก้วนะครับ มันจะช่วยบำรุงร่างกายและดูแลสุขภาพของคุณได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับประโยชน์ของน้ำส้มในครั้งนี้ ถ้าหากคุณชื่นชอบคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe รวมไปถึงกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ